ก็เลี้ยงลูกวัวตัวผู้ขาย ก็ต้องตัดหญ้าตัดอะไรให้มีทุนเลย แค่นั้นเขาก็ลงตั้ง 300,000 แล้วแก
3 สลึงอะสิ
สวยว่ะ อ้วนดีจัง
ทำอะไรมันก็ต้องมีความอดทนอะ ที่มาทำทำเลิกเลิก
นี่ต้องฉีดยา ถ้าหญ้าเสร็จต้องฉีดยาบำรุงเดี๋ยวก็อ้วนเหมือนเดิม
มัน ไม่ได้หรอก
ไอ้ดำหยอกเองคนแข็งแข็ง ไม่ลืม
หืม
แม่งหยอกไม่ได้โก้เลย
โอ้ปลูกดอกไม้เยอะบ้านนี้
โอ้ อะไร
เขาขึ้นนักงานมันก็ขึ้นของมันทำเหมือนเจ้าของน่ะ
น้ำเอ่อเลย
มันทำมืองี้ <laughs> สองมือ
อะไร
ต่อ
<laughs> เออมันแม่งไม่ดีว่ะ แล้วถามว่าอะไร
ขี้เล่นมันได้โก้เลยอ่ะ
อืม นี่ผัวมันหาให้ทั้งแพะทั้งวัววัวนมตัวผู้ เขาลงทุนให้ปีแรกเขาลงทุนให้ชุดแรก
หาแต่เรื่องลำบากอยู่เฉยๆสบาย
ฮะ
<laughs>
โอ้ยอยู่เฉยแล้วไม่มีทุนกินก็คือเก่าแล้วบ้าง แหละ
โอ้ยเดินหาเก็บใบไม้เลาะทางกิน
เงินแล้วมีปาก
วันวันหนึ่ง
แล้วเขาก็
เดียวท้องเดียวเว้ยเขาก็
<laughs>
ปากเว้ย
เอาของให้อ่ะคือเอา
แต่พายย่ามเดินหาเก็บ
เงินมันต้อง
มอไซค์มาให้
เงินตามทางนี่
เอาเงินต่อ
แม่ยาย
ก็โอ้
เงิน
เขาเขาก็ซื้อข้าวซื้อของให้แม่ยายเขา
ยเยอะแยะ
ตอนนี้เงินต่อเงินกับเงินหมดแล้วก็แล้วเลยคนนะ
ถึงเขาไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรแต่ว่าการลงทุนเขามันเยอะไง
เขากู้แล้วก็ส่งดอกกันวุ่นวายกูไม่ต้องเดือดร้อนกับใคร
เยี่ยมอ่ะ
คนเดียวเนาะ
ดอก
เขาก็เป็นตำรวจเขามีเงินเนาะ อย่างเมียหลวงเขาก็ไม่ได้เก็บมาแล้วเขาเก็บเอง นี่เขาก็บอกให้แม่ยีพาไปเอามอไซค์มาใช้ยังใหม่อยู่เลยมอไซค์ที่เขายึดมาน่ะ มอไซค์ที่ยึดขาดมาน่ะ เขาก็ให้เอาให้ยายเรืองเอามาใช้อันไหนไม่มีเขาก็เตรียมที่จะเอาในโรงพักอะให้
ไอ้พวกที่เอาไปขายยาบ้านะ
อืม เอาก็จริงเขายึดมาขาดเขาก็เอามาใส่
แล้วเดี๋ยวแล้วมันก็ติดไฟแนนซ์พอเราไปเอามาแล้วเราก็ต้องส่งไฟแนนซ์
ไม่มี อันนี้ติดไม่มีอันนี้มันขาดไปเลย
เออถ้าขาดเลยไม่เป็นไรดอกระวังไปติดไฟแนนซ์
โอ้ยเขาเป็นฮอดตำรวจนะที่
ตำรวจมันก็เป็นหนี้ชาวบ้านเยอะแยะอยู่ตอนนี้น่ะ
เขาไม่ โอ้อันนี้ไม่เป็นดอก
มันไม่ได้ตั้งด่านเดี๋ยวนี้น่ะหาเงินยาก
ตั้งไม่ได้แล้วผมอยู่
โอ้ยกูนี่เก่งแท้กูนี่
สวัสดีเปียก
ลบ
จากวันไหนตำรวจจะยึดรถนะกูว่านี่นะคุยจังเลย
ลบพุ่มเลย
เฮ้ยมาพักแรกประตูเปิดเองนะมึง
เออ
โอ้ยอย่าไปหาเล่าอายเขาโอ้ตาย
เออเอาเที่ยวไอ้ดินพูดอยู่ไปแม่หัวหลอกแล้วเก็บตาย
หาอีหน้าขับรถถ้ากระโปรงหน้ามันหลุดขึ้นมาปิดนี้ทำไงเหยียบคันเร่งให้มิดเลยใช่ไหม
โอ้ เออใช่ให้มันเปิงไปเลย
เออให้มันหลุดไป <laughs> หัวล่อกันจะตายเหยียบคันเร่งให้มิดว่างั้น
เออ ไปแล้วไง
อาทิตย์ก็ตู้นี่ก็ได้มั้ง
มันก็มีแค่นี้แหละ
นั่นน่ะ เป็นตู้ของงานมั้ง
แล้วพ่อไปเลี้ยวไหนแล้ว
อ๋อก็ไปตลาดนัด
อ๋อ
นัดอะไรวันนี้
รถวิ่งเร็ว
ตลาดนัดมันวันเสาร์ไม่ใช่นี่
นี่ตรงนี้เนี่ย ตั้งกันยังตั้งแล้วมั้ง มันมาเห็นมันมา
ๆ ดูอะไรรถเยอะแยะ
ปั๊มน้ำมันตรงเนี้ยมาเติมแม่งยังเสือกคิดเงินกูอีก
เอา
แม่ง ดูหน้ามันควรจะรู้อ่ะเนี่ยโอ้ไอ้ยุทธน่ะหลานกูมันควรจะเติมให้ฟรี
นั่นแหละ
เก็บฝันหรืออะไรเดี๋ยวยิงดูดิเจ็บไหมเจ็บไหม
เฮ้ยไอ้ปอนวิ่งมาเป็นแถวเลยเนี่ย
เออ
ได้
3 คันเลย
อ๋อตลาดนัดตรงเนี้ย
อันนี้รถเกี่ยวเขา
เอาจากแล้วเห็นรถเกี่ยวคือกันเนาะว่าไอ้ปอ
เกี่ยวเขานั่นน่ะ
4 คันนู่นน่ะปอเอ้ย
รถเกี่ยวข้าวเต็มเลยว่ะ
โอ้ปอมันมาไวจังว่ะ
รถเกี่ยวข้าวเพียบเลย
โอ้
เลี้ยวนะปัดก้นฟ้าบมันคืออย่างในหนังนี่เป็นไร
ฮะ
ปอ4 คันเลยนะปอ
รถเกี่ยวข้าวเพียบเลยว่ะ
ไอ้ปั๊มน้ำมันนี่มันก็มีแต่ดีเซลอย่างเดียวมันเขียนไว้95ไม่ยอมลง
จอดตรงไหนวะ
นั่นดิจอดเหมือนเขานั่นน่ะ
นะ
เข้าไปจอด
หน้าเข้าไปนี่เลย
ไม่ได้ตรงนี้มันทางเข้าทางออก
ไปนู่นเลย
แล้วน่ะเขาชี้นั่นนะ
ปิดประตูปิดทางเลย ห่างๆหน่อยเด้อไอ้ปัดไปนี่แก
ไหนวะ
นั่นแหละจิ้มเข้าไปเลย
ก็นั่นน่ะเขาหัวเฉียงไว้นะก็ดูตัวอย่างเขาเป็นไร
มัน
ดูให้จังหวะจะให้มันไป เบียดเขามาก ให้คนอื่นก็เข้าได้
ใครที่ลงก็ลงใครที่นั่งลง
เอ้า อะไร
เดี๋ยวไปหากิน
ของใครจะลง
เดี๋ยวไปหากินลูกชิ้นคอยจ่ายกูที่นะ มีหน้าที่กินอย่างเดียวเราใครจ่ายก็จ่ายไป แดดเดือดคือจะไม่มีออกให้ทั้ง2 วันนี่ เงียบปิดมีแต่เมฆคลุมช่วงลมหนาวลงมา มีอะไรกินมั่งจ๊ะ มาถึงแล้วมาปวดเยี่ยว
นั่งเลี้ยง
ตลาดนัดรถเล่วันนี้ ก็จะมีนัดกันช่วงแต่ละวันแต่ละวัน
เหมือนหยง
โอ้โหเห็ดเพียบเลยเฮ้ยเห็ด โอ้โหเห็ดเพียบเลยเห็ดอะไรวะเนี่ย โอ้โห โลเท่าไหร่ไปเนี่ย เห็ดเนี่ย เนี่ย ดอกใหญ่ๆเนี่ย โอ้ พลาด
มาถึงเมื่อวาน
โลร้อย
น้องสะใภ้บอกอยู่เขามาถามหา
โลร้อย โอ้ผักของกินตลาดนัดนี่ ไม่ต้องปลูก บ้านแกก็ขายของแกจะมาหาซื้ออะไรอีก
แม่บอกให้ขอฝาลังได้แม่ด้วยแม่จะไป
โอ้งามจังเลย แหมของแต่ละอย่างเนาะ โอ้ดอก โอ้ดอกเพียบเลย โอ้โหกินกับส้มตำ อ้าวเพิ่งจะมาลงกัน ของขายก็เพิ่งจะมาลงแผง โอ้กำยาน องุ่นแอปเปิ้ล ของกินทั้งนั้น อะไร อะไรเนี่ย
มะนาวโหเชื่อมแช่อิ่มจ้ะ
อ๋อ
อร่อยกรอบอร่อย กินแล้วจะติดใจ
อืม โอ้ด้านหลังเป็นที่ขายเสื้อผ้า เข้าห้องน้ำก่อนนะ ก็มีห้องน้ำบริการตลาดนัดที่นี่ เออ ทีนี้ก่อน